สวัสดีค่ะ วันนี้พามา ดูนะคะ ต้นพลับพลึงด่างค่ะ ตอนแรกไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไร นะคะ เอามาจากบ้านป้านะคะ แล้วก็มาขยายใส่กระถางไว้ นะคะ นี่เอามาจากต้นเล็กๆ เล็กๆกว่านี้อีกนะคะ แล้วก็มาใส่กระถางชำไว้นี่ได้ได้กอใหญ่แล้ว แล้วก็ไปเปิดอ่า YouTube ดูนะคะว่าคือต้นอะไรกันแน่นะคะ ก็เพิ่งจะรู้ นะคะว่าคือต้น อ่าเขาเรียกว่าต้นพลับพลึงด่างค่ะ เป็นไม้มาแรงอีกแล้วนี่ เราก็ไม่ไม่รู้นะคะ ก็สวยดีนะคะ นี่กอใหญ่ ราคาเมื่อกี้นี่ดูนะ ประมาณเป็นเป็นพันอยู่นะ ถ้าถ้าต้นใหญ่กอใหญ่อะสองพันห้าเขาบอกเขาไม่ขายด้วย อันนี้หักไม่รู้หักเพราะอะไรนะคะ มีต้นเล็ก ต้นเล็กก็มีอ่ะตัวอะไรมามาอยู่อะ ต้นเล็กก็มีต้นใหญ่ก็มีนะคะ แล้วก็เอาไปลงดินแล้วต้นหนึ่ง นะคะ อ่าโอเค อันนี้สวยนะ เนี่ยต้นเนี้ยสวย อันนี้ไม่หักไม่อะไร แล้วก็ มีหงอนไก่มาแทรก อ่า นะ เป็นไม้ที่ขึ้นง่ายสวยงามนะคะ ผ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่ สูงประมาณศอกแล้วนะ เขาบอกว่าอ่าลักษณะของใบบางทีก็จะมีสีขาวอยู่ทั้งสองด้านนะนี่มีสีขาวอยู่ทั้งสองด้านเป็นบางใบ และบางใบก็มีสีขาวด้านเดียวกับสีเขียวอีกด้านหนึ่งนี่ เนี่ยตรงเลยตรงตามที่เขาบอกเมื่อกี้เลย ก็เลยมาดูเออใช่ด้วย นะคะ อันนี้คือพลับพลึงด่างค่ะ